รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
สบายดี
สบายดี
ดิฉันชาลอตโทนวันนี้
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC
AEC มีทางรวย
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะวันนี้ในเมื่อเรามาอยู่ที่สปป.ลาวแล้วเนี่ยนะคะ มันมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ที่ยังคาใจยังไม่ทราบว่ามันทำไมถึงมาจับกลุ่มพวกนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
และเรียกว่าอย่างนี้ก็คือเรื่องของ
ครับ
CLMV อะค่ะให้ดรขยายความนิดนึง
ครับ
เพราะสปป.ลาวก็เป็น L ที่อยู่ใน
ครับ
CLMV อะค่ะ
ครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราคุยกันเรื่องของอาเซียน
ค่ะ
เราจะพูดถึงประเทศหลัก5 ประเทศครับ
อ่า อืม
ก็คือประเทศที่เป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มอาเซียนที่เป็นกลุ่มแรกเริ่มในการตั้งขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือ อินโดนีเซีย
อ่า
มาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็ประเทศไทยนี่คือหัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของตัวของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอดีต
ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ 5 แล้วก็ขยายต่อมา
5 ใช่ครับตอนหลังเราขยายก็จะมีบรูไนแต่บรูไนนี่ก็จะออกไปข้างนอกเล็กน้อยแล้วตอนหลังครับก็มีกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
CLMV เนี่ยเข้ามาร่วมเป็น10ประเทศของกลุ่ม อาเซียนของเรา
ก็นั่นคือถือเป็นน้องใหม่ที่มากรุ๊ปหลังสุดค่ะ
ใช่ครับแต่วันนี้ครับเป็นประเทศน้องใหม่ไฟแรงแล้วก็
ค่ะ
ร้อนแรงมากเลยครับในเชิงเศรษฐกิจเพราะแต่ละประเทศเนี่ยขยายตัวประเภทที่ว่าเมืองไทยชิดซ้ายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นไหนๆเราอยู่ที่สปป.ลาวนะครับ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาขยายตัวได้สูงกว่า 8% ครับ
สูงกว่า 8% โอ้โห
ครับเมืองไทยปีที่แล้วเนี่ยเราขยายตัวได้ 2.9% เท่านั้นเองครับ
เอ๊ะตอนเศรษฐกิจของเราที่รุ่งเรืองสุดเนี่ยเราถึง 8 ไหมคะ
อ๋อเรา10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋ออันนั้น 10 กว่าเลยเหรออ๋อ
ตอนนั้นเราไปได้ดี 10% 11% อยู่
ค่ะ
2-3 ปีครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่า ประเทศเหล่านี้เนี่ยขยายตัวได้ที่ 8% เนี่ยก็ถือว่าเท่ากับเมืองไทย 2-3 ปีเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราโตได้ 2.9% 2% พอบวกกัน 2-3 ปีเนี่ยก็ได้ประมาณเขาแค่ปีเดียว เพราะว่าประเทศเหล่านี้นะครับในอดีตเนี่ยผมคิดว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยเป็นประเทศที่ยังตอนนั้นเรายังมีทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องสงครามแถวๆในอินโดจีนบ้าง
ค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ค่อยขยับเขยื้อนมาเป็นกลุ่มที่เป็นประเทศสังคมนิยมแล้วตอนหลังนะครับทุกประเทศในแถบนี้เนี่ยเริ่มเอาระบบตลาดเข้ามาใช้
ค่ะ
แล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นมา แต่พอปรับตัวนะครับเขาก็มีโอกาสเยอะเขาวิ่งมาตามหลังใช่ไหมครับเขาก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ อืม
เรียนรู้จากเรา
ใช
แล้วก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
่
บางอย่างก็แซงหน้าเราไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้นะครับปรากฏว่าหลายๆ คนก็มองแล้วว่า 600 ล้านคนที่มารวบรวมกันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ค่ะ
และใน
ค่ะ
600 ล้านคนเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจพอๆกับ 5 ประเทศที่หลักก็คือ CLMV ตรงนี้แหละครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ที่หลายคนหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจีนลงมาลงทุน และขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเกาหลีก็มาญี่ปุ่นก็มาอเมริกา ยุโรปออสเตรเลียเห็นไหมครับแม้กระทั่งเราเองก็อยากจะไป
อืมค่ะ จังหวะมันเหมาะมากเลยคือว่าเหมือนกับทางด้านของยุโรปก็เคยมีปัญหาทางด้านของอเมริกาก็มีปัญหาแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทุกอย่างเลยกลายเป็นเหมือนกับโลกมันหมุนกลับมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ในกลุ่มประเทศเหล่านี้ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ มาฝั่งเราอีกรอบหนึ่งเงินก็ไหลกลับมาครับแล้วนอกจากนั้นนะครับจะพบว่าพอหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
คนเห็นโอกาสของพื้นที่ที่ 3 ของเอเชียตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
อาเซียนของเราเนี่ยแล้วก็เห็นในพื้นที่ที่3เนี่ยมีกลุ่ม
ค่ะ
CLMV กลับมาเนี่ยน่าสนใจเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเงินลงทุนที่หลั่งไหลออกมาเนี่ย
ค่ะ อ่า
ไม่ได้มาจากประเทศเขาเองนะครับแต่คือประเทศอื่นๆที่เห็นโอกาส
ค่ะ ค่ะ
อย่างของจีนเนี่ยมองเลยครับว่าจะต้องลงมาสู่ตอนใต้ของจีนให้ได้ ก็คืออาเซียนของเราเนี่ย
อืม เพราะมันมีความเชื่อมโยงค่ะ
ใช่จีนก็ยอมจ่ายครับทุ่มทุนทรัพย์ในการสร้างถนนหนทาง
สะพาน
สะพานแม้กระทั่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
ค่ะ อืม
จีนก็ตั้งใจว่าจะต่อรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงเนี่ยมาถึงเวียงจันทร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจากจีนถึงเวียงจันทร์รอให้เราสร้างที่หนองคาย
ค่ะ
ความที่หลายๆ คนเห็นโอกาสทางธุรกิจใน
ค่ะ
AEC ของเราเนี่ยเขาก็เลยสนใจจะมาลงทุนแล้วยิ่งเห็นน้องใหม่ที่ออกมากำลังวิ่งได้แรงเนี่ยก็อยากจะมาลงทุนทั้งในเวียดนามในลาว
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในตัวของพม่าแล้วก็ตัวของกัมพูชาครับ
อืม ค่ะ ปกติถ้าเผื่อว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ส่งผ่านกันมันจำเป็นต้องกินต้องใช้มันก็คือไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีนะคะเขาก็ยังต้องกินต้องใช้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันแสดงถึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมีการเติบโตประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นเนี่ยมันก็คงน่าจะเป็นเรื่องของว่าเริ่มกลับมามองเรื่องสุขภาพ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของความสวยความงามเพราะว่ากลายเป็นเหมือนกับเงินเหลือแล้วไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเขาบอกต้องท้องอิ่มก่อนนะครับพอท้องอิ่มเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มคิดหลากหลายแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มสวยเริ่มงาม
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็คิดว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับธุรกิจหนึ่งนะคะ
ครับก็คือเพราะความสวยรอไม่ได้ครับ
ค่ะใช่พี่ก็ไม่อยากรอเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะที่ของที่เราจะพาไปชมเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ออกมาในหนึ่งประเทศ แต่ว่าผู้ทำธุรกิจเนี้ยสามารถที่ออกไปครบ CLMV
ใช่
ซึ่งแปลกมากเพราะว่าเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่ได้มีพื้นเพทางด้านของความสวยความงาม
ใช่ครับอันนี้น่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะส่วนจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวโปรดติดตามชมค่ะ